อาจจะใช้เวลาในการเลาะกล้ามเนื้อนานขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพอผ่าตัดไปแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตของคนไข้ก็จะดีขึ้น สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์จักรพันธ์สามไพบูลย์นะครับ ทันตแพทย์สาขาศัลยกรรมช่องปากและ maxillofacial นะครับ ในส่วนของผมนะครับก็มีความเชี่ยวชาญในการผ่าตัดขากรรไกรบนขากรรไกรล่างนะครับผ่าตัดคางนะครับ แล้วก็ผ่าตัดมุมกรามครับ สำหรับการวางแผนในเคสที่มีขากรรไกรล่างถอย และมีการอุดกั้นของทางเดินหายใจขณะหลับเนี่ยก็จะมีความยากเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ เนื่องจากเป้าหมายของเราก็คือเลื่อนส่วนของขากรรไกรมาทางด้านหน้าแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เทคนิคบางอย่างเพื่อที่จะทำการเลาะกล้ามเนื้อนะครับในการที่จะปรับตำแหน่งของขากรรไกรให้เข้าสู่ตำแหน่งที่ดีมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาในการเลาะกล้ามเนื้อนานขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพอผ่าตัดไปแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตของคนไข้ก็จะดีขึ้น เนื่องจากพอคางมันเลื่อนมาทางด้านหน้ามันก็จะเอาก้อนของกล้ามเนื้อลิ้นออกมาด้วย มันก็จะทำให้เป็นการเปิดทางเดินหายใจส่วนหลังให้โล่งมากขึ้น แล้วก็ลดภาวะของการหยุดหายใจขณะหลับได้มากขึ้นด้วยครับ เป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับ การทำ sleep test เนี่ยเพื่อให้เราทราบความเสี่ยงก่อนเริ่มผ่าตัด หรือทราบสถานะของตัวคนไข้เองว่ามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็คุณหมอก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปร่วมในการวางแผนผ่าตัดเพื่อไม่ถอยขากรรไกรเข้าไปมากจนเกินไปประมาณนี้ครับ